ต่อเลยนะคะ เสื้อผ้าร่มป้ายเขียว FC นางเยอะพอๆกับป้ายส้มนะคะบอกเลย แต่ละป้ายที่แคร์ขายนะเสื้อผ้าร่มนะคะยืนหนึ่งมากๆเพราะว่าแคร์ขายมาหลายปีแล้วลูกค้าประจำผ้าร่มนี่แบบเยอะมากพี่จ๋าเพราะว่าเราจะเลือกป้ายบริษัทที่งานค่อนข้างโอเคงานสะอาดนะคะป้ายเขียวจ้าแคปหน้าจอเลย
โอ้โห
เบอร์1ดูสีดูสี
ดึงย้อนขึ้น
เอียงเอียงเอียงลงไปหน่อย ดูความสีสดดูความใหม่ใหม่กราบจริงๆ บอกเลย อุ้ยเดี๋ยวไปเอาที่ชาร์จแบตก่อน
โอ้สวยจัง ฟ้าดูดิใหม่กราบ
อันไหนใหม่อ่ะพี่บอกเลยใครเล่นงานมือสองนะ ถ้างานจะใหม่นะเปิดมาตัวสองตัวแรกอุ้ยว่าไนกี้ เปิดมาแค่แบบต้นกระสอบก็จะรู้เลยว่างานใหม่นะคะ ไนกี้ค่ะคุณพี่ค่ะบอกเลยสวยมากๆทำไมออกแนววินเทจแบบแปลกๆเนาะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยงานแบบเนี้ย
โอ้ยตัวนี้ทำไมสวยจัง
งานสวยมากนะคะ 2,900 บาทใครจะ F รีวิวรีบขอเลยรีบ แล้วขอคนพร้อมโอนเท่านั้นนะคะรีวิว
ถ้าไม่พร้อมโอนขอปล่อยนะ
ไม่พร้อมโอนขอปล่อยผ่านนะคะงานรี้วิวโอ้ยใหม่มากเดี๋ยวขอ
โอ ย ขอเรื่อง
โอเค
โอ้ยสวยจังเลยจ้า
ลงแล้วนะคะ FC นางเยอะมากนะคะใครจะรับรีบรับเลยโอ้โห
ไหน
สวัสดีนะคะสวัสดี80ท่านนะคะคุณพี่
สวัสดีทุกคนทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะจ๊ะ ลูกค้าใหม่ใครอยากลองเป็นลูกค้าที่ร้านก็ ลองเลยสั่งได้เลยตอนนี้เลย จะได้ไม่พลาดของสวยๆนะจ๊ะโอ้โหตัวนี้ สวยมากเลย งานสวยบอกสวยนะลูกค้านะ ไม่หลอกนะ ไม่จกตาจ้าโอ้ย ใหม่มากแม่ ความใหม่ไม่ต้องพูดถึงป้ายนี้เขายืนหนึ่งจ้า โอ้ยสวยจังเลยสีชมพูหวานแหวว
พาสเทลสีพาสเทลค่ะ
สวยเห็นไหม
สวยกราบค่ะคุณพี่ใครจะ
สวย
F รีบ F บอกเลย
ใครที่รอกันยาวนาน
สวัสดี80กว่าท่านนะคะทั้งลูกค้าคนเดิม และลูกค้าไม่นะคะ แต่ไอแบตเข้าเปล่าไม่รู้นี่
โอ้ย
โอ้ย บอกเลย FC นางเยอะมากเมื่อตอนบ่ายแค่ไลฟ์แบบว่าส่งของนะคะแล้วลูกค้าเห็นนะแล้วบอกว่ามาแล้วเหรอจอง2 ลูกเดี๋ยวตอนเย็นมาเอานะคะ <laughs> ลูกค้าน่ารัก่มากลูกค้าโกดังเราน่ารักมากนะคะโกดังใครอยู่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพนะคะ
ใช
มีสาขาเดียวนะคะทุกคนอุ๊ย
นี่ดิสนีย์
ดิสนีย์ค่ะ ดิสนีย์เป็นปักนะคะคุณพี่เป็นปักนะคะ รีบเลยสวยมากแม่งานไหนสวยงานไหนเบอร์1แค่ก็บอกนะคะเรื่องผ้าร่มเนี่ยไว้ใจเรานะคะพี่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะเรื่องความสะอาดยืนหนึ่ง ป้ายเขียวป้ายส้มป้ายนกแก้วยืนหนึ่งบอกเลย เมื่อก่อนเอามาหลายป้ายนะแต่ตอนนี้ ป้ายที่คิดว่างานสวยงานโอเคนะคะใครถึงจะเอาเข้ามาป้ายใหม่ๆแค่ต้องเทสก่อนทุกรอบนะคะใครถึงจะแบบเลือกเอาเข้ามาขายนะคะ
สีเตี้ย โอ้ดูตัวนี้ดิทำไม
อุ้ย นี่มัน overprint หรือเปล่า <laughs> ทำไมมัน้ลายไปทั้งตัวเลยนึกว่าอยู่ในสวนดอกนะคะคุณพี่
น่ารักจัง โอ
2,900 บาทคุ้มมากใส่ได้ตลอดทั้งปี้
โอ
ใส่ได้ทั้งปีแน่นอนเพราะว่าคุม
ม่วงพาสเทล
อุ้ยม่วงพาสเทลออกวินเทจด้วยนะคะ มันใส่คุมกันแดดกันลมพี่จ๋าเอาติดรถไว้เลยทุกคนต้องมีนะคะขายง่ายขายคล่องกระสอบหนึ่งอ่ะ45 โลประมาณ120 ตัวบวกลบนะคะมีแบรนด์ให้ลุ้นเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย 5-10% หรืออาจจะไม่ถึงนะคะโคลัมเบียจ้ะตัวนี้สีสดมาก บอกเลยอันไหนสวยบอกสวยเวลาขายของไม่เคยโกหกลูกค้านะคะขายต้องการลูกค้าประจำนะไม่เน้นซื้อครั้งเดียวจบนะคะ
โอ้ย ใหม่จังเลยโอ้ยตัวนี้โอ้ย
อุ๊ย มุก
ฮะ
อะไรอะ อาดิดาสเหรอแค่เจอไนกี้นะคะทุกคนดูความใหม่ดิอาดิดาสกับไนกี้อ้าวโชว์อาดิดาสไปก่อน
อาดิดาสแล้วดูสี ดูด้านหลังก่อนโอ้โห
โอ้โห สีชมพูแบบ สดมาก
โอ้โหใหม่กราบใหม่กริบนี่ไง
อันนั้นยังไม่ได้ใส่ป่าวะเนี่ย
อะไรยังอยู่ใช
นี่คือยังไม่ได้ใส่ใช่ปะ
่
อาดิดาสค่ะคุณพี่กระสอบหนึ่งอะใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะคะ 2,900 บาทมาเร็วหมดเร็วเสื้อผ้าร่มใครบอกเลยเพราะว่า
ไนกี้
ไนกี้นะคะตัวนี้มีทั้งซิปทั้งสวมปนกันบางตัวมีฮูดบ้างนะคะ
โอ้ยดูตัวนี้ดิน่ารักสีชมพูโอ้ยลูกค้าดู
ผู้หญิงใส่อะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ย
ใครเอาไปรีดไปแยกหัวผ้าได้นะคุณพี่
ใครดูอยู่
รีบสมัยนอฟสมัยนอฟ
รีบ รีบ
รีบเลย
อุ้ย
เหมือนเบสบอลเลยทุกคนตัวเนี้ยดูดิดูความสดดิ
โอ้โหสี
ขอโทษอันนี้ก่อน
ทะลุ
อาย
โอ้ยลูกค้าแบบสีพาสเทลเยอะนะก็สอบนี้ดูดิ
นี่ ใช่ ยังไม่ได้ใส่เลยดูดิพี่จ๋ายังไม่ได้ใส่เลยตัวนี้เดี๋ยวขอเข้าไปดูนี่ก่อน
เทล ทำไม่ขึ้น โอ้โห ตัวนี้สีฟ้าน้ำทะเล โอ้
สีฟ้าทะเลพี่จ๋า
มีหมวกด้วยนะ
สามารถมารับสินค้าเองที่โกดังได้นะคะหรือใครไม่สะดวกก็จัดส่งได้นะคะแค่ส่งของทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะคุณพี่
ค่าส่งมันไม่แพงนะลูกค้า
ใช่ หรือว่าใครอยากจะเจอกันนะคะใครอยากจะคิดถึงกันโอ้โห20 กว่าแล้วนะคะทุกคนจ๋า รอก่อนเด้อเดี๋ยวเข้าไปตอบทีเดียวนะคะ
เข้าไปตอบทีเดียวนะ
สามารถติดตามแคร์ได้ทาง YouTube ด้วยนะคะโกดังผ้าสาย2พิมพ์อย่างนี้เลยนะคะใน YouTube ขึ้นแน่นอนค่ะ
สายวินเทจ
สายวินเทจก็มาคุณพี่ค่ะเดี๋ยวแคร์ขอดูคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยไว้ใจกันเลยเรื่องผ้าร่มเนี่ยรับจ้าเดี๋ยวแคร์ดูก่อนนะ ลูกนี้สวยมากร้านอยู่ไหน
สวยทุกลูก
กางเกงออกกำลังกายมีค่ะเสื้อยีนบางป้ายกระทิงไลฟ์สดไปแล้วค่ะตอนนี้เหลือแต่ของผู้หญิงแล้วนะพี่นพดล
แทบจะหมดแล้วมั้ง
ใกล้หมดแล้วใช่ปะ ร้านอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2ค่ะ
วันนี้รอบ
รับจ้าได้เลยคุณพี่ลูกค้าประจำรับแล้วคนนี้ พี่อะไรนะ
อ๋อ คุณพี่มารับเองหรือจัดส่งดี
มารับเองหรือจะส่งดีคะคุณพี่
โคลัมเบีย
โคลัมเบีย ซื้อลูกใหม่ไปลุ้นเองได้นะคะแบรนด์ออกเยอะออกน้อยแล้วแต่กระสอบเลยเรื่องแบรนด์เนี่ยใครการันตีให้ไม่ได้นะคะแต่เรื่องความสะอาด เนี่ย 5-10% พี่ๆออกไปไม่เสียครึ่งแน่นอนนะคะเพราะว่าแค่ลงของใหม่ตลอดแค่ไม่ได้ขายของค้างปีหรืออะไรนะของมาลงโกดังแคร์เนี่ยพี่แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะคะ
โหสวย
ไว้ใจได้เลย
โอ้
ขอบคุณที่ไว้ใจกันขอบคุณที่รักกันนะคะแค่ขายของมาหลายปีแล้วนะคะพี่ๆก็แบบรักกันแล้วก็ติดตามกันตลอดนะคะต้องกราบขอบพระคุณมากจริงๆ
บางคนก็เพิ่งเห็นก็มี ก็แบบเพิ่งมาก็มีนะ
ใช่ ยินดีนะคะต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวโกดังผ้าสาย2ของเรานะคะพี่โอ้ยสีม่วงแบบ
โอ้โห สีม่วง เจ็บจี๊ดมาก
โอ้ย
เจ็บจี๊ดแสบแสบ แดดก็แรง เราก็ต้องเอาไปใส่กันแดดกันสักหน่อย
เอาไปใส่เลย นี่อันนี้เหมือนเบสบอลปนอีกแล้วนะคะเป็นเอวจ้ำแขนจ้ำนะคะ
โอ้ยแบบกระสอบนี้สีพาสเทลแบบมีเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่านี้ลงใหม่เมื่อเช้าเลยนะคะ
โอ้เบสบอล
ลงใหม่ๆตลอด โกดังเรา
เนี่ยแจ็คเก็ตเบสบอลนะลูกค้า
โอ้ยเห็น 2-3 ตัวแล้วนะไปทำราคาได้
มีราคานะ เห็นแบบนี้มีราคานะ
กระสอบเบสบอลเป็นหมื่นนะบอกเลยแต่นี่เจอในกระสอบผ้าร่ม 2,900 นะคะ
บางคนเก็บไว้ใส่เอง
ใช่
<laughs> ซื้อไปไม่ขาย
อุ้ย
เพราะว่ามันแพง
Under ค่ะทุกคนใหม่กราบ Under ตัวนี้ใหม่กราบ จริงๆบอกเลย
โหยนี่ ยังไม่ได้ใส่หรือเปล่าเนี่ยทำไมใหม่จัง
ใหม่มากดูดิ
นี่สีพาสเท
สีพาสเทลอันนี้แบรนด์ปะฟอกปะวะ
ล ค่ะอย่ามัวรอช้า
อย่ารอนะคะ
มาไม่เยอะ มาไม่เยอะ มาเยอะ
มากี่ลูก30
47
โอ้
47 ลูก
แป๊บเดียวไม่เกิน1
จ้ะ
อาทิตย์แค่ว่าแต่ช่วงนี้อาจจะลูกค้าขายเก่งนะคะแป๊บเดียวหมดแน่นอน
ขอซื้อพี่เขาดีกว่ากู ลูกค้ามาเอาเองใช่ไหมไนกี้
ยังเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กัน
ไนกี้จ้า
ใส่เล่าเลยอ่ะมุก
ไม่
<laughs> ไม่นี่คืออะไรไม่ใช่ฮะ
<laughs> โคลัมเบีย คุณลูกค้าก็คงอยากเป็น
เดี๋ยวไปเอาเพิ่มอีกไปรับเองพรุ่งนี้ได้เลยคุณพี่ของเพิ่งลงเมื่อเช้าแค่ก็เลยแบบรีวิ
ได้เล ย Welcome Welcome
วบอกลูกค้านะคะว่างานมาแล้วนะคะ แค่จะรีวิวอย่างแค่อย่างละ1กระสอบเท่านั้นเพราะว่าของไม่พอต่อความต้องการของทุกคนนะคะ
ลูกเดียวไม่เคยพอใช่ไหมคุณพี่มาจัดเลย
ใช่ แต่เบนมันบอกว่าทำไมไม่รอรีวิว
นี่ไงเบนซ์
ชอบสาย
มึงขอซื้อพี่เขาได้เพราะพี่เขามาเอาเอง ลูกค้าประจำ
ไนกี้ปะเนี่ย สวยมากดู อุ้ยมุก ต้องขอซื้อแล้วแหละตัวเนี้ย
จริง
เดี๋ยวแยกตัวนี้ไว้ก่อนอยู่ตรงไหน
นี่วางอยู่ตรงเนี้ย นี่ไงกรรไกรครับอยู่ มีต้นทางเปล่า ไม่มี
ไม่มี
เนี่ยลูกค้ายังส่งของกันยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ยยังวิ่งส่งของกันอยู่เลยหลายรอบ
ปลายทางหมดเลย
ใครจะสั่งกันไว้ได้เลยนะ
เอาราคา
ส่งของพรุ่งนี้จ้า
เอาลงแล้วไปแล้ว
มันเหยียบมันบอกว่ามันเหยียบไม่ขึ้น
ป้าเหรอยังเหยียบขึ้นเลย
แต่ว่าทำไมเหยียบแรงจังมันบอกว่ามันบอกว่าแตะเบาๆมันก็ดังแล้ว
ของมันดีจริงนะของมันแรงนะคุณพี่นี่สวยมากขอซื้อตัวนี้ได้ไหมอ่ะ
500
500เลยเหรอคนกันเอง <laughs> สวยมากชอบอ่ะพี่
500 โคลัมเบียอีกแล้วโอ้ยโคลัมเบียหลายตัวแล้วนะ
บอกเลย
สอบนี้
FC นางใครรู้ว่ามานะจัดหลายลูกแน่นอนโคลัมเบียสวยมากขาวแดงนะคะ สปอร์ตใส่ได้ทั้งชายและหญิง
เรารู้เธอ โอ
สีฟ้าพาส้เทลอีกแล้วหุย
ยพาสเทล สีอย่างเงี้ยจะขายเด็กผู้หญิงได้
ใช่ค่ะเด็กวัยรุ่นเนาะวัยรุ่น
นะ เขาชอบใส่กันอ่ะ
ทุกคนตัวนี้ทำไมเท่จังเลยมี arm ด้วยดูดิ
แมว
มี arm ด้วย arm ที่แขนนะคะ แล้วคุณพี่ดูด้านหลัง โคตรเท่อะบอกเลยดูดิ
นักแข่งหรือเปล่านักแข่ง
นักแข่งรถ เด็กแว้นเอาไม่ใช่
ไม่ใช่เด็กแว้นนักแข่ง
พูดผิดพูดผิด London Fog ตัวนี้ก็สวยมากเว้ยทำไมไซส์แค่เยอะจังเลยอ่ะ
ใช่
มี hood ด้วยคุณพี่ โอ้ ย
NB New Balance โอ้ย
New Balance สีแบบ
สาวๆแบบโอ้
ไซส์เราเลยใส่ไปวิ่งจ็อกกิ้งนะคะช่วงนี้เริ่มเปิดกันแล้วนะ
เนี่ย สวยมาก
นี่มี arm อีกแล้วจ้า บอกเลยบอกเลย เรื่องผ้ามือสองไว้ใจกันเลยคุณพี่สวยมาก เรื่องผ้าร่มเนี่ยยืนหนึ่งเลยบอกเลยนะคะเพราะว่าขายกันแบบทะลุปูโป่ง
โอ้โห กี่พันลูกไปละเป็นหมื่นลูก
สามารถ รู้หมดเลยนะคะว่าป้ายไหนสวยแค่ไหนบอกเลยนะคะป้ายที่แคร์นำเข้ามาเนี่ยบริษัทป้ายพวกเนี้ย เป็นป้ายที่เปอร์เซ็นต์เสียน้อยมากพี่ๆเอาไปมีกำไรแน่นอนไม่เสียทิ้งครึ่งต่อครึ่งสั่ง2ลูกครับโอ้โห จัดเลย
ทัก inbox เลยลูกค้ารัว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 
inbox แตกมากเดี๋ยวแค่เข้าไปตอบทีเดียวนะคะขอไลค์จัดเต็มให้หน่อยวันนี้นะคะของลงแบบ
เก็บกด
เก็บกดมากไลค์ไม่เคยทันนะคะ
<laughs>
ส่งของแบบโอ้ย
วันนี้เรามีคนมาส่งของให้เราก็เลยต้องมาไลฟ์นะ
ใช่ค่ะกระสอบ 45กิโลพี่สิริมากระสอบรีวิวมีคนรับแล้วนะคะเป็นกระสอบใหม่ได้เลยค่ะ ไม่พี่จ๋ายินชายไม่ต้องมีรอดูเลยเพราะว่าของไม่พอขายนะคะ รอดูไม่ได้ยินชายเพราะว่ามาก็หมดเลยไม่ได้รีวิวเลยนะคะ
ลูกค้าบอกไม่ต้องรีวิวเอาเลยน้องโอ้โห
ใช่ค่ะพี่นพดล45กิโลค่ะประมาณ120ตัวบวกลบนะคะแล้วก็คุณพี่นงเยาค่าส่งประมาณ200บาทเก็บปลายทางพี่ๆโอนแต่ค่าสินค้าพอนะคะค่าส่งจ่ายตามจริงปลายทางได้เลยนะคะคุณพี่
โอ้ยสวย
อุ้ยสีขาวสวยมากอันไหนสวยแค่บอกสวยแค่ให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปตั้งแต่ยังไม่ตัดกระสอบนะคะ
ตัวแรกยันตัวสุดท้าย
ยันตัวสุดท้ายจริงๆขายแบบว่าขอลูกค้าประจำนะไม่ขอซื้อรอบเดียวจบนะคะ
ไนกี้ ไนกี้แดงเดือด
แดงเดือด
แดงเดือดไปเลยไนกี้
อุ้ยไซส์เราอีกแล้วมุกเอ้ย ตัวสวยๆนี่เป็นไซส์เราตลอดเลยนะ
ไม่ใช่นะ LL Bean สีฟ้าทะเลน้ำลึก
โอ้ยแล้วมันตัดกับสีชมพูมากเลยเนี่ยดูดิ ดูดิดูดิ โอ้ยสวยมากแม่
ฟ้าทะเลน้ำตื้น ตัวนั้นตัวนั้นโอ้โห
โอ้ยปิดท้ายไปเลยปิดท้ายไปเลยโชว์ของโชว์ของ
มาจากดาวอังคาร
USA เลยนั้นน่ะอยู่ดาวอังคารก็เห็นว่าใส่ผ้าร่มนะคะ
<laughs>
นี่อะไรวะ
มาจากดาวอังคารก็เห็น
อันนี้ก็แบรนด์นะเนี่ยพี่
โอ้ยแถมอันนี้แถมมาตัวหนึ่ง
แถมอะไรอ๋อแถมเสื้อไหมพรมมาตัวหนึ่ง
ลีนะ
ลีนะคะนี่ตัวแถมยังลีเลยอ้าวตัวขาดหนึ่งตัวทุกคน เจอแล้ว
หนึ่งตัว
เจอแล้วตัวขาด
โอ้โหทั้งกระสอบไม่เจอ เจอเปอร์เซ็นต์เสียไม่ถึง 5% เลยมั้งลูกค้า
ใช่ใช่ มันแล้วแต่กระสอบนะคะพี่ๆเรื่องแบรนด์เนี่ยลุ้นไอ้ นี่ไม่ได้เลย
อย่าว่ากันนะเพราะกระสอบมัน
ใช่กระสอบไม่ผ่านการคัดใดๆทั้งสิ้นนะคะคุณพี่เอาไปจะได้คัดเป็นคนแรกนะจ๊ะ
อันนี้
ใครสนใจงานไหนรีบสั่งแคร์เลยคุณพี่ค่ะดูป้ายค่ะ
โอ้โห ดูป้ายนาง
กลัวไม่รู้ว่ามาจาก US นะคะตัวนี้ USA เอาวางไปเลยเอาป้ายมาวางเลยวันนี้ขอโชว์ของนะคะเก็บกดไม่ได้รีวิวหลายวันนะคะรีวิวแต่แบบรีบๆแบบพี่
นิดเดียว
แสงก็ไม่พอนะคะสนใจแคปหน้าจอเลย เดี๋ยวแคร์พาไปดู
ไปดูว่ามันสีสด
ของลง
สีสดทุกกระสอบ
สีสดแค่ไหนนะคะป้ายนี้นะคะคุณพี่แคร์บอกเลยนะคะยืนหนึ่งมากพี่จ๋ายืนหนึ่งจริงๆเรื่องผ้าร่มเนี่ยไว้ใจแคร์เลยนะคะ
สวยทุกกระสอบ
เปอร์เซ็นต์สะอาดแน่นอนเปื้อนเสียน้อยมากนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมากเรื่องแบรนด์ต้องไปลุ้นเองนะคะเพราะแคร์ก็ไม่รู้เหมือนกันข้างในจะมีแบรนด์เยอะแบรนด์น้อยนะคะคุณพี่เรื่องแบรนด์แคร์การันตีไม่ได้นะคะ มาดูค่ะอันนี้รีวายล้วนนะคะขอแอบส่องนิดนึงนะคะมี10ลูก 1,900 บาทนะคะกระสอบ100ตัวพี่ลงเมื่อเช้านะคะดูความสดของแต่ละกระสอบค่ะ
สีทะลุ
สีทะลุกระสอบนะคะ ดูค่ะ ไม่ได้โม้แต่อย่างใดทุกคนรู้แฟนคลับรู้แฟนเพจรู้นะแคร์ก็รู้
แพ้ ใช้ของจริง
ว่าของแคร์สวยจริงนะคะพี่จ๋าอ้าว 2,900 บาทพอนะคะไม่ขายสร้างบ้านนะคะขายเน้นแบบพี่ๆขายได้แคร์ขายได้นะคะพี่จ๋าเอาดูแค่นี้ก็พอดูความ
มีแค่ 40 กว่าลูกนะ
มี40กว่าลูกแคร์บอกเลยน่าจะไม่เกินอาทิตย์แป๊บเดียวน่าจะไม่กี่วันนะคะยิ่งไลฟ์แบบนี้ยิ่งช่วงนี้แบบต้นเดือนด้วยนะคะบอกเลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ของแบบโอ้ย
ตุนได้ตุนตุนได้ตุน
ตุนได้ตุน
เก็บได้เก็บ
อะเดี๋ยวติดตามแค่คลิปต่อไปสายกีฬาไม่ควรพลาดนะคะจะรีวิวกางเกงวอร์มผสมค่ะ วอร์มผสมเกงออกกำลังกายนะคะ มาดูกันเลยสวยแค่ไหนแต่ป้ายนี้ใครก็ขายมาหลายปีแล้วนะคะวันนี้จะมาย้ำสายกีฬาให้นะคะ อ่ะสนใจนะคะติดตามเลย นี่กองนี้คือลงใหม่ทั้งหมดนะคะ ป้ายเขียวค่ะ ป้ายเขียวป้ายส้มป้ายนกแก้วนะคะที่เลิศสุดในปัตตภี โอเคสนใจแคปหน้าจอเลย